สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะครับผม มาเจอไผ่ซางป่ากับไผ่ซางหม่นคู่กันนะ ผมก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งเนาะคลิปนี้เป็นปี 2565 นะครับ คนที่เริ่มศึกษาไม้ไผ่ใหม่ๆนะ อยากรู้ว่าไผ่ซางป่านะครับ หรือไผ่ซางนวลเนี่ยมันต่างจากไผ่ซางหม่นยังไง นะครับ ไปดูกันเลยนะ นี่นะกอนี้ <coughs> นะครับ อันนี้คือซางป่า นะครับ จากประสบการณ์ผมเนาะที่ผมเห็นมา ถือว่าเป็นซางป่าที่สวยหนึ่งกอนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสางกอมันข้างล่างเนี่ย ลำมันก็จะขึ้นตรงสวย นะครับ มันจะมีบานบ้างแต่ว่าลำใช้ได้นะ ลำแบบนี้ใช้กำลังดีเลยนะครับ ทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะครับ เป็นแคร่เป็นงานโครงสร้างก็ได้นะครับ ในส่วนของ คานตันทันอะไรพวกนี้แปรพวกนี้เนาะ นะครับ เนี่ยแล้วก็ไปดูซางหม่น <coughs> นี่ มีขนุนด้วยนะครับ นี่เป็นซางหม่นนะครับเพื่อนๆ อันนี้ซางหม่นนะดูลักษณะกอ นะครับดู แล้วก็ดูกอนู้นซางป่า นะครับ ชัดเลยนะ ความแตกต่าง นะครับ ซางหม่นก็ งานโครงสร้างนะครับ โครงสร้างเฟอร์นิเจอร์ต่างๆแปรรูปได้มากมาย นะครับ นี่มันเจอน้ำท่วมมานะเพื่อนๆนะ ดูดิ ดูแบบโอ้โห นี่ครับโอ้โหสวยมากเลยอะ ลำตรงมากนะ ขนาดนี้ก็ประมาณนี่น่าจะอยู่มาสัก4 นิ้วกว่าๆนะครับ ดูโอ้โหยาวเหยียดเลยเนี่ยดูดิ นะดู ซางหม่นกับซางป่านะต่างกันชัดเจนนะเพื่อนๆนะ <coughs> ตอนนี้น้ำท่วมนะครับ อันนี้ก็จะมีไผ่ ดูตรงนี้นะครับ น้ำเพิ่งลงไป นี่ตัวนี้เป็นเหมือนไผ่ด้ามขวานเลยนะ ลักษณะนะครับดู นี่ครับปลูกไว้ตามริม แม่น้ำนะครับ น้ำมาเยอะมากเลย นี่เป็นไม้สัก ดูฮะ ส่วนตัวผมชอบใช้ลำประมาณนี้นะ แต่ว่าถ้าลำใหญ่ก็ดีเหมือนกันนะครับดู นี่ซางป่า นี่ซางหม่น นะครับหน่อซางป่ายังไม่ขึ้นนะเพื่อนๆน่าจะอยู่ใต้ดินนะ แต่ว่าอันนี้ดูหน่อไม้ซางหม่น ดูดิก็ยังสวยเลยอะ สวยมาก เนี่ยดู <coughs> นี่นะครับ ชัดเลยฝั่งนู้น ลำจริงๆลำก็ใช้ได้นะ ส่วนมากผม จะชอบซางป่าเนี่ยชอบในเรื่องของสับฟากไม้ไผ่นะครับ แผ่นมันไม่ค่อยใหญ่แต่ว่า มันจะซึ่งราคาที่เราซื้อมันก็ถูกกว่าไผ่ซางหม่นนะครับ ซางหม่นก็เราสับฟากก็ได้แต่เราเสียดายนะครับเอามาทำเป็นงานโครงสร้างดีกว่า นะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้นะ มีโอกาสได้ผ่านมาดูปีนี้นะครับผมก็จะให้ดู ซางหม่นกับซางป่านะครับว่าต่างกันยังไงเนาะอันนี้หน่อไม้ของไผ่ซางหม่น ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ